อ้ายโยโสตายเก็บภาพบรรยากาศอภิปรายไม่ไว้วางใจระหว่างฝ่ายค้านและรัฐบาล เมื่อนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ได้กล่าวพาดพิงถึงนายกเศรษฐาทวีสินว่ารัฐบาลชุดนี้มีนายกหลายคนและการบินไปต่างประเทศว่าไปต่างประเทศมากกว่าการทำงานให้ประชาชน เราไปชมเหตุการณ์กันเลยครับว่าวาทะใครจะเป็นยังไงและนายกได้โต้ทันควันไปติดตามกันเลยครับ
คำถามคือ ทำไม7 เดือน รัฐบาลชุดนี้ ใช้เงินไปแล้วมากมายขนาดนี้ แต่ยังสอบตก คำตอบมี2ข้อครับ ที่ขออนุญาตหยิบยกขึ้นมากราบเรียนกับท่านประธาน ข้อหนึ่งเพราะรัฐบาลชุดนี้มัวแต่ใช้การตลาดนำการบริหาร เอาแต่สร้างภาพแต่หลังภาพทุกวงการลงมติเกือบเป็นเอกฉันท์ว่ายังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน วันๆมีแต่อีเวนต์ เช้าอีเวนต์ สายอีเวนต์ เที่ยงอีเวนต์เย็นอีเวนต์ดึกดึกยังอีเวนต์ จนกระทั่งคนไทยสำลักอีเวนต์6 เดือน นายกรัฐมนตรีบินไปบินมาอ้างว่า14ประเทศกับ1เขตเศรษฐกิจคือฮ่องกง เป็นนายก180วันไปอยู่เมืองนอกซะ52วัน มีคนถามว่าบินไปทำการตลาดหรือทำการตลก ที่บอกว่าไปทำการตลกเพราะว่าอยู่เมืองไทย ก่อนขึ้นเครื่องบินประกาศลั่นโลก เศรษฐกิจไทยกำลังวิกฤต แต่พอลงเครื่องถึงเมืองนอกไปเที่ยวเชิญเข้ามาลงทุนในประเทศ มหาเศรษฐีโลกที่ไหนครับ ที่จะป่วยถึงขั้นเอาเงินเป็นแสนล้านมาลงทุนในประเทศที่เศรษฐกิจกำลังวิกฤต
ไม่มีหรอกครับที่นายกจะบินไปเหมือนกับแมลงวันนะครับในขณะเดียวกันก็ไม่อยากเห็นว่าพนักงาน ฝ่ายค้านเนี่ยเป็นแมลงหวี่นะครับซึ่งคอยจะจ้องเล่นแต่การเมืองนะครับทั้งที่รัฐบาลเองก็พยายามเดินหน้าอย่างเต็มที่ ขับเคลื่อนนโยบายต่างๆนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ที่ท่านบอกมาบอกว่ารมว.คลังซึ่งกับผมเองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังเนี่ยบอกว่าเป็นรมว.ที่โลกเซ็ง ผมคิดว่าไม่จริงหรอกครับเพราะว่าการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆของผมเนี่ย ผมมั่นใจครับผมจะเป็นรัฐมนตรีการคลัง ที่แก้จนให้กับพี่น้องประชาชน แต่ผมขอฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะครับว่าท่านอย่าเป็นฝ่ายค้านที่ทำให้โลกงงแล้วกันนะครับวันหนึ่งก็จะเป็นฝ่ายค้านอีกวันหนึ่งก็มีข่าวว่าจะขอเข้าร่วมรัฐบาลนะครับกลัวพี่น้องประชาชนจะงงมากกว่านะครับ ตัวจริงเสียงจริง รัฐบาลเพื่อประชาชนครับขอบคุณครับ